วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ท่านนิวัฒน์รุ่งสาครนะครับ รวมทั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านหัวหน้าส่วนการงาน คนดีศรีอยุธยาท่านอาจารย์แม่จิรพันธ์พิมพันธ์ คุณพ่อปัญญาน้ำเพชร ศรีอยุธยา และหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สถานศึกษาทุกแห่งทั้งภาครัฐภาคเอกชน และสื่อมวลชนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เคารพรักทุกท่านครับ รวมทั้งการสืบสานวัฒนธรรม อันดีให้คงอยู่คู่สังคมไทยต่อไป บัดนี้ ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ก็ผมขอกราบเรียนเชิญพ่อเมืองกรุงเก่าของเรา ท่านนิวัฒน์รุ่งสาครซึ่งผมถือว่าเป็นคนดีศรีอยุธยาครับพวกเราครับปรบมือครับพ่อเมืองของเราครับ
ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรี
ต้องต่อท้ายสักเล็กน้อยว่า ดูแลทุกกลุ่มพี่น้องชาวพระนครศรีอยุธยาผมถือว่าท่านคือคนดีศรีอยุธยา ปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ และวันนี้
เทศบาล นครพระนครศรีอยุธยานั้นเป็นแม่งานใหญ่นะครับภายใต้ สโลแกนของเราปีนี้ก็คือสุขสนุกศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังผมในวันนี้นะครับสุขในเรื่องของความสนุกนั้นปีนี้ ท่านนายก สมทรงนะครับทั้งสองสมทรงของเรานะฮะแล้วก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็ยังมีทางพื้นบ้านจัดนะฮะให้มีกิจกรรมรื่นเริงสนุกสนาน กิจกรรมต่างๆ มากมาย อันนี้ก็เป็นสื่อเรื่องของความสนุกส่วนสุดท้าย ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์เมื่อสักครู่ท่านนายกได้บอกแล้ว พระนครศรีอยุธยาของเรานั้นเป็นดินแดนของความศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้องประชาชน
ตอนนี้ให้ช่างภาพได้ถ่ายภาพก่อนนะครับ เพราะว่ารอท่านนายกของเรานะครับ ท่านว่าที่ร้อยตรีสมทรงสัพพโกศลกุลนะครับ พร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านนายกอบจนะครับ ท่าน นายกสมทรงพันเจริญวรกุลนะครับได้เทน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ จากวัดทั่วจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของอยุธยามหาสงกรานต์นะครับที่ผมให้สัญญาณดีไหมครับ3 2 1ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านเทน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ลงไปแล้ว
Ladies and gentlemen, please give a warm welcome to Songkran Krung Kaow Festival once again.
เก่าในครั้งนี้นะคะขออนุญาตเรามารับชมความสวยงามความอลังการด้วยประจักษ์ใกล้เคียงแล้วนะ ช้างเป็นการขยับเลยนะคะก็ขอตอนนี้ก็ขบวนเราก็จะเริ่มในเรื่องของการแห่ผ่านจุดท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติเรามารับชมความอลังการยิ่งใหญ่ แล้วก็อย่างที่บอกว่ากิจกรรมในครั้งนี้ตอนภาคเย็นเรายังมีปาร์ตี้โฟม 13 14 15 พบกัน นะอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
เราถือว่าเรามีทั้งสองภาคภาคเช้าเนี่ยถือว่าเป็นภาคที่ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีนะครับในรูปแบบของสงกรานต์กรุงเก่าเลยนะครับตามคอนเซ็ปต์สุขสนุกและศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เอาขอที่ผมน้ำมนต์หน่อยเร็วที่ผมน้ำมนต์ ไม้ผมน้ำมนต์อยู่ไหนเร็ว
เอาละครับตอนนี้ขบวนอยุธยามหาสงกรานต์เราได้เคลื่อนขบวนนะครับเพื่อผ่านท่านประธานในพิธี นะครับ ขบวนที่แรกก็คือขบวนเทศกิจตามด้วยขบวนพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับทั้ง9วัดด้วยกันแล้วก็ตามด้วยขบวนมหาสงกรานต์ของเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาขบวนช้างและขบวนเทิดพระเกียรติแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยโรง
ประเพณีโบราณมา ให้ท่านสมทร นำหน้ามา ตราการตาอยุธยา
เอาขบวนเลี้ยวเข้ามารับน้ำมนต์เลย417วัดเลี้ยวเข้ามาเลยเลี้ยวเข้ามาเลยออกมา ขบวนใครอยากได้น้ำมนต์เลี้ยวเข้ามาเลย
The first parade
เอาใครอยากได้น้ำมนต์เดินมาเลยครับ417วัด หายากนะครับ น้ำพระพุทธมนต์นั้นศักดิ์สิทธิ์417วัดเข้ามาเลยเลี้ยวเข้ามาเลย
แต่ว่าไม่สูงเลยหน้าตาสดใส
ขอเสียงผู้สูงอายุหน่อย รับน้ำมนต์นะครับจากท่านนายกนะครับทั้งสองนายกนะครับทั้งนายกเทศบาลนครนครพระ
พ่อเมืองวิทยานะครับทั้งที่วัดขอมาให้เลยนะครับ
ในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้ตอแหลบ้านนา จะสวยแดง
เอาผู้ว่ามาพบน้ำมนต์เลยผู้ว่ามาพบน้ำมนต์มาแล้ว
ไอ้ของ น้องฟังไม่ทีโปรดสงสารปราณี
เข้าไปเนี่ย
ด้วยเห็น
ผู้มารับน้ำมนต์มาเนี่ยเอาลงก่อน
ใจ ไอ้นี่จากบ้านนา น้องว่างประคองว่างหา สดใส
นี่นะครับก็เมืองกรุงเก่าของเรา เป็นคนอัญเชิญน้ำพุทธมนต์นะครับทั้ง16อำเภอนะครับ น้ำพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของทั้ง16อำเภอ417วัด และพุทธาภิเษกเนี่ยนะครับ
อ๋ออันนี้มาจากชุมชนอะไรครับเนี่ยคึกคักน่าดูเลยนะ โอ้
ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ผู้สูงอายุ อ๋อชมรมผู้สูงอายุนะครับ
ในรถคันนี้ก็ประมาณ 12,000 ปีพอดีครับรวมแล้ว
ท่านนายกแซว
คำนวณได้ไหม
ให้มีความสุขสวัสดีมีชัยรับพระพุทธมนต์ด้วย
คนนะครับทั้ง8ชุมชนด้วยกันเป็นขบวนสืบสาน
อยุธยาย้อนยุค
อยุธยาย้อนยุคนะครับกับอีก8ชุมชนนะครับร่วมกับโรงเรียนเทศบาลชุมชนโรงงานสุราครับ
ชุมชนของท่อ
ครับชุมชนโรงงานสุราสรรพสามิตนะครับชุมชน
ชนพระตำหนัก
ชุมชนหน้าพระตำหนัก
ไร้เกลือ ครับ
นำทีมโดยท่านผอ.
นี่ท่านผอ.
ศักดิ์ชัยลามนพนะคะ
นำเองนะครับ
ชุมชนคลองแกลบครับ
ท่านผอ. ศักดิ์ชัยลามนพเป็นผู้นำนะคะ
เดินเข้ามาเลยครับเดินมารับน้ำมนต์เลยครับจากพ่อเมืองครับ417วัด
แล้วปิดท้ายด้วยรถ
เดินเข้ามาเลยครับ
อยุธยาย้อนยุคนะครับ
โรงเรียน
ขบวนทีมงานครับท่านนายกครับขบวนโรงเรียนเทศบาลสรรพสามิตบำรุงครับ
เอาปรบมือหน่อย
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับขบวนจากโรงเรียนเทศบาลสรรพสามิตบำรุงครับ
เอาใครอยากรับน้ำมนต์เดินไม่ได้เลยเสียงไม่ได้เลย มารับน้ำมนต์จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านที่การคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันขอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงกลางดอกเอ้ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันอะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้า
7วัดใครอยากจะมาเสียงมาเลยเสียงมาเลย
ไหลหมดเลี้ยวเราร้อย
เปียกมารับน้ำมนต์ก่อนมาเร็ว หายากนะน้ำมนต์417วัด16อำเภอเนี่ยโอ้โห แล้วกลับไปตั้งขบวนใหม่ยกมาเลยมารับน้ำมนต์จากผู้ว่าเลย น้ำมนต์นั้นศักดิ์สิทธิ์16อำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มาค่ะมาค่ะมาจะต่อด้วยขบวนที่ 17จากโรงเรียนไหนคะท่านรอง
โรงเรียนเทศบาลวัดเขียดครับ
มาอย่างยิ่งใหญ่และขบวนเบลอเลยนะ
รวมกับชุมชนอีกตั้ง8ชุมชนด้วยกัน
เป็นตำนานมหาสงกรานต์ก็คือนางทั้ง7นะคะในการขี่ สัตว์ประจำมหาสงกรานต์ของแต่ละปีแต่ละปีนะคะ กำลังเคลื่อนย้ายมาเรื่อย
417วัด16อำเภอ
เห็นหน้าขบวนมาแล้วครับนำมาด้วยโตโยต้าประเทศไทยจำกัดขบวนนี้น่าจะเป็น Amazing มหาสงกรานต์4 ภาค
ชาไทยของอยุธยา
มาแล้วครับโรงเรียนชุมชนป้อมเพชรครับนี่ มาได้นางสงกรานต์นะครับด้านบนรถนะครับ
Amazing มหาสงกรานต์นะคะนางสวยงามทุกคนเลยนะคะแล้วก็ ผู้ ขบวนแต่ละภาคแต่ละภาค
มารับน้ำมนต์ก่อนครับมารับน้ำมนต์นะครับ
ประกอบด้วยชุมชนตลาดเจ้าพงค่ะ
ชุมชนป้อมเพชรครับ
นะคะผู้
ชุมชน ภาคกลางนะครับประกอบด้วย
โอ้โหครับวันนี้
ชุมชนภูหอนชุมชน
นำมาโดยท่านผู้อำนวยการกอง
ขอเสียงกรี๊ดคนหน้าตาดีหน่อยแล้ว
เออยาวไปยาวไป
โอ้โหโอ้โห
เอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
เอาใครอยากถูกหวยมารับน้ำมนต์ผู้ว่าเร็ว417วัดเดินมาเลย เดินมารับน้ำมนต์ผู้ว่าเลยครับเดินมาเลยเนี่ย น้ำมนต์417วัด16อำเภอเดินมาเลยครับ
ขบวนนี้นะครับเป็นขบวน
การละเล่นไทยในตำนานครับ
การเล่นไทย
เดินมาเลยครับพี่เดินมารับ
เทศบาลนครบางปลื้มนะครับ
น้ำมนต์นะครับ16อำเภอ417วัดครับ
การละเล่นไทยในตำนานนะครับร่วมกับชุมชนพระมหาโลกมงคลทรัพย์
อย่าเจ็บอย่าจนวิ่งแต่ความเป็นมงคลตลอดไป
โอ้ครับนี่ขี่ม้านะครับขี่ม้าก้านกล้วยแล้วรถตุ๊กๆนะครับมา มีผีตาโขน
ร่วมกับชุมชนมงคลทรัพย์นะ
เอาเลี้ยวเข้ามาเดี๋ยวมากลับขบวนใหม่น้ำมนต์ 417วัดเข้ามาเลย
ชุมชน ชุมชนวัดเจดีย์แดงชุมชน
อย่างน้อยก็ได้ 2 ตัวแล้วงวดนี้
คลองบางหลวงนะคะ ชุมชนวัดสามวิหารชุมชนวัดอินทารามและชุมชนวัดแก้ว
ใครอยากรับน้ำมนต์จากพ่อเมืองยาและนายกอบจสมทรง417วัด16อำเภอเดินเข้ามาเลยนะครับ
นี่ ครับเป็นการเล่นของไทยสมัยก่อนครับตี
มีวงล้อ
อ้าวตีวงล้อตีวงล้อตีวงล้อโอ้
ยางมีวงล้อเดินกะลา
ย
แล้ว
ดำเดินมาเลยมารับน้ำมนต์กันเลยมาตามขบวนแล้วไป
คนตีเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ก็เล่นว่าว
มาเลย
แล้วก็นี่ก็เป็นการละเล่นของไทยนะครับตามฤดูกาล
ใช่ ของไทย
เอาเดินไปเลยมารับน้ำมนต์กันเลยมา
สมัยเด็กๆที่ผมชอบมากเลยเล่นว่าวนะครับเพราะว่าผมอยู่บ้านนอกนะครับ
ครบขบวนเดินมารับน้ำมนต์แล้วเข้าขบวน
เป็นการละเล่นตามฤดูกาลนะครับ
ชุมชนวัดอินทารามโอ้โหนางงามนี่สวยรำสวยมาก
มีในส่วนของรำกลองยาวด้วยนะครับ
เอาขอเสียงกรี๊ดนางงามผู้กำกับหน่อยแล้ว สุขสนุกและศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ว่า ครับผม นี่ก็คือ
เดี๋ ยวขบวนกลับมาที่นี่นะครับ
ครับผม
มานมัสการหลวงพ่อโตสังกงเราองค์ใหญ่ หน้าเทศบาลแห่งนี้นะครับหลังจากขบวนจบมาส่งน้ำ หลวงพ่อโตหลวงพ่อโพธิและก็พระเกจิอาจารย์ของอยุธยาเรานะครับ
เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับสมกับคอนเซ็ปต์นะครับเรียกว่าท่านนายกของเรานะครับพร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับกับบริษัทโตต้าประเทศไทยจำกัดนะครับได้นำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทั่วจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมร่วมกันส่งน้ำพระนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งใช้เวลาประมาณผมว่าน่าจะประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ เรียกว่าขบวนแห่ของเราก็จะวนครบรอบกลับเข้าสู่เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยานะครับเพื่อที่จะได้ดำเนินการพิธีศักดิ์สิทธิ์ต่อไปนะครับ
ขบวนไม่น่าต่ำกว่า2 กิโลดูแล้ว
ขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวน
ดูยังไม่หมดเลยไม่รู้พ่อเมืองจะหมดแรงก่อนหรือเปล่า
ที่ 22
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับถึงขบวนที่เท่าไหร่แล้วครับ
ขบวนที่ 22
22ครับขบวนมหาสงกรานต์เพื่อนบ้านอาเซียนครับ
22แล้ว
จากโรงเรียนวัดรัตนชัยนำทีมโดยท่านผู้บริการนะคะ
ทิติพรสิทธิโชคธรรมนะครับรวมทั้งชุมชนทั้ง8 ชุมชนด้วยกัน
ทิติพรที่โชคธรรมนะคะ ชุมชนใช่ สงน้ำพระก่อพระเจดีย์
อธิษฐานจิตดีๆรับน้ำมนต์จากพ่อเมืองและนายกสมทรงนะครับ417
สวัสดีค่ะ
วัด น้ำมนต์และศักดิ์สิทธิ์16 อำเภอ417 วัดนะครับ
การแต่งกายอาเซียนนะประกอบด้วยประเทศไทย
เดินเข้ามาเลยนะครับนางรำอยากได้น้ำมนต์เดินเข้ามาเลย
นะ ประเทศเมียนมาประเทศลาวประเทศกัมพูชา
อำเภอ417 วัด แล้วกลับเข้าขบวนไปลูก สวัสดีจ้า อ้าวเดินเข้ามาเลยครับปิดเข้ามารับน้ำมนต์แล้วก็ออกไปตั้งขบวนใหม่ ใครอยากน้ำมนต์417 วัด16 อำเภอมาเลยหายากนะครับ ให้มีความสุข ช่วยกันต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับชาวกรุงเก่าของเรา อธิษฐานได้ดีนะพระพุทธบารมีพุทธาภิเษก417 วัด 16 อำเภอนะครับ นี่ลงวัดปากโพ
ครับขบวนของโรงเรียนเทศบาลวัดปากโพร่วมกับชุมชนครับขบวนสงกรานต์รักโลกครับ
อ้าวปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ชุดสวยงามมากเลยนะคะเป็นการแต่งกายที่สวยงามมากชุมชน
อ้าวรับน้ำมนต์แล้วเดินออกเลย
เป็นสงกรานต์วิถี
รักโลก
ครับ
ไทยชาวกรุงเก่าร่วมใจรักสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะมีขบวนจักรยานนะฮะ
ปั่นจักรยานรักโลกประหยัดน้ำมัน
เป็นพลังงานสะอาดนะครับ
เป็นพลังงานสะอาดแล้วได้สุขภาพด้วย
ครับผม
นำโดยผู้อำนวยการกิตาพรเทียมทัศน์นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของขบวนจักรยานนะครับขบวนรักโลกนะครับและใส่ใจสิ่งแวดล้อมรวมทั้งสุขภาพ
แล้วก็มีขบวนรถตุ๊กๆด้วย
รถด้วย นะคะก็สวยงามอย่างยิ่ง
รถตุ๊กๆก็ถือว่าเป็นพาหนะคู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรา
ใช่
วันนี้โปรโมท
นะครับ
ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์เลยนะครับ
หลายที่นะ
ครับขาดไม่ได้เลยของบริษัทโตโยต้าผู้สนับสนุนหลักของเราในปีนี้นะครับ
วัดปากโพนะคะชุมชนลงด้วยเกษตร2 นะคะ
ครับชุมชนวัดธรรมนิยมครับ
ชุมชนท่าน้ำวัดประดู่ค่ะ
ครับชุมชนบ้านเกาะ
อันนี้เป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะครับคือขบวนที่
ขบวนสุดท้าย
24 นะครับและจะปิด
แล้วปิดท้ายด้วยขบวนยาวเหยียดเลย
นี่นะครับเอกลักษณ์ครับรถตุ๊กกรุงเก่าเรารถตุ๊กกรุงเก่า
ลายรถตุ๊กๆวัด
ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างหนึ่งเลยนะครับ
แล้ว ซอฟต์พาวเวอร์ อันนี้เห็นความแปลกใหม่รถตุ๊กๆเนี่ยเราจะถอดหลังคาออก
รถวันนี้รถตุ๊กๆเปิดประทุนด้วยฮะ
เปิดประทุนค่ะ
เปิดประทุนเพื่อรับน้ำมนต์ครับรับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
โดนกระทิงแดงอยู่ด้วยนะทานฟรีนะกระทิงแดงทานฟรี
อันนี้ชุมชนบ้านเกาะนะ
ชุมชนนิมิตใหม่ครับ
ใช
ขอขอบคุณกระทิงแดงนะครับมาบริการฟรีตลอดงานเลยนะครับ
ชุมชน่เปี่ยมสุข
ชุมชนคลองทราย
และชุมชนวัดป่าโพครับ
ให้มีความสุขให้มีความสุข
นะคะ แล้วปิดท้ายด้วยขบวนเทศกิจแห่งเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา นะคะก็กิจกรรม มาสงกรานต์ในครั้งนี้ความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นเราขอขอบคุณบริษัทมอเตอร์โตโยต้าเป็นผู้สนับสนุนเบื้องต้นอย่างสง่างามและก็สวยงามและก็โดยเฉพาะเสื้อที่สวมใส่ด้วยวันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะทุกๆคนเนี่ยนำวัฒนธรรม
ขอขอบคุณครอบครัวของเราผู้ว่าการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และก็ท่านนายกอบจและครอบครัวนะครับ พี่น้องข้าราชการ
ผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับวันนี้นะครับท่านมาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านนายกอบจนะครับเรียกว่า ผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ให้การสนับสนุนเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยามาเป็นอย่างดีแล้วก็ปีนี้เช่นเดียวกันนะครับเรียกว่ายิ่งใหญ่ถ้าพูดได้อย่างเต็มปากว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ในปีนี้ที่ผมเห็นนะครับเรียกว่าขบวนเรานี่ก็ยาวกว่า1 กิโลเมตรนะครับตั้งแต่ขบวนที่1มาจนถึงขบวนสุดท้ายนะครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิคลานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นคืนฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
อลังอาจารย์ วาสนาของได้หาแต่ไหนต้อง ที่ได้
วิววันแววเริ่มสงกรานต์แล้วนะนี่
สงกรานต์ละสิสงกรานต์ที่มีขวัญมา
วันมาสู่มารู้รักมาลมลา
รักคนท้องนาเราเริงลีลาเล่นไป
วิววันแววเริ่มสงกรานต์แล้วนะพี่
สงกร ทุกปีทุกคนต่าง
ล้างให้เร็วกัน
This is let me sing up to the party.